สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว เจ็ดนาฬิกา หนึ่งนาทีนะฮะและขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธกำลังเริ่มเดินออกบิณฑบาตนะฮะ ออกจากวัดพนมขวัญอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นะครับโดยท่านเนี่ยเดินออกจากศาลาประมาณ หกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะฮะเมื่อสามนาทีที่ผ่านมา แหมแล้วต้องบอกว่าตั้งแต่ บันไดศาลากันเลยนะฮะข้างในศาลาเนี่ยนั่งรอนะครับ
ปัจจัยเพิ่งถวายเด้อ
สำหรับทุกท่านนะที่ยังคงติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะก็ฝากประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งวันนี้ก็ใช้ถนนหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับโดยใช้ถนนซุปเปอร์ นะฮะหรือว่าถนนหลัก มุ่งหน้าสู่อำเภอสูงเม่นนะครับแต่ว่าจะ ไปถึงไหนอย่างไรเดี๋ยวต้องติดตามชมผ่านทาง Facebook ของเพจทั่วไทยนิวกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะยามเช้า แหมนี่ก็ออกมาจาก กำแพงวัดแล้วนะฮะมาสู่ถนน ข้างวัดนะโดยมีท่านเจ้าวาดนะฮะท่านพระครู ท่านเดินมาส่งนะฮะก็น่าจะเดินไปส่งถึงถนนซุปเปอร์ไฮเวย์กันเลยนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชม ต้องต้องตะแคงที่ต้องตะแคงไทย แม่เราบอกว่าความศรัทธาเนี่ยของพี่น้องชาวจังหวัดแพร่นี่เยอะจริงๆนะท่านผู้ชม สองโป๊กเพราะผมดื้อ
ไม่มีใครตำหนิเลยหลวงตามายินดีร้อยเลยไม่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 มีใครว่า ดีที่สุดเลยหลวงตา
ครับ
ไม่มีอะไร ยินดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะมาจากแพร่นะไม่ใช่เพราะว่าผมนะ ไม่ใช่ ประชาชนในรอต้อนรับหลวงตา ครับ มันมันร้อนมาหลายวันหลวงตา ชุ่มชื่น
นะแล้วต้องบอกว่า มองไปบนฟ้านี่นะฮะ เมฆนี่ปกคลุมไปหมดเลย แล้วก็อากาศนี่วันนี้ก็เย็นมาก
แง่มัน มั่วนี่ไปจะเดินเดินสายตรงนี้
ครับสายซุปเปอร์เนี่ยครับ
โอ้ตื่นตีสามแล้ว สามแล้ว เออ สามเป็นธรรมะธรรมะปัจจุบันนะ
บุญใจนะ
เออเป็นบุญ นั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโยมรอรอรอข้างหน้า
โอ้ยาวเป็นแถวยาวเลยครับเมื่อสักครู่นี้ผมเดินไป
นั่นน่ะ ยาวๆนั่นน่ะ นะ
นะฮะ
นั่งเราทำแล้วเกรงใจหลวงตาไงเวลาก็เยอะ
เป็นบุญเป็นบุญอย่างมากเลย
เออ
ครับวันนี้ท่านก็ออกเดินธุดงค์ไว้นะฮะใช้เวลาออกจากศาลาเนี่ยตอนประมาณหกโมงห้าสิบแปดนาที
นั่งนั่ง
นะครับ ซึ่งถนนเนี่ยนะฮะ ริมถนนซุปเปอร์นะครับหรือว่าถนนหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมีประชาชนเนี่ยมารอ นั่งเพื่อกราบไหว้ขอพรแล้วก็นำ น้ำดื่มขนมนมเนยต่างๆนะฮะมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นเนี่ย โอ้โหยาวเป็นกิโลแล้วเมื่อสักครู่นี้ผม นะฮะออกไปสำรวจมา
ติดตามไลฟ์สดไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ครับขอบคุณมากฮะที่หลายๆท่านนะฮะ ชาวจังหวัดแพร่แล้วก็อีกหลายๆจังหวัดรวมถึงที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยรับชม Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว และนี่ก็โอ้โหเป็นสามคนแรกนะฮะอ๋อต้องบอกว่าสี่คนแรกดิ อ้าวเพิ่มมาอีกคนเป็นห้าคนแรกนะฮะที่มานั่งกันอยู่นะฮะ
เอาของยกขึ้นเอาของยกขึ้นเออของยกขึ้นของยกขึ้นนะให้หลวงตา
บริเวณ ซุ้มประตูทางเข้านะครับ ยกได้ยกนะครับยกไม่ได้ก็พนมมือนะครับแตะมือสองข้าง
ยกนะยก
อ่าปัจจัยไม่นำมาถวายนะครับ
ใจมาถวายเอายกขึ้นยกยกยกเออยก เออยกขึ้น
แม่แล้วนี่ฮะมันบ้าบรรยากาศซะน้ำแข็งเป็นไงฮะเดี๋ยวถามกันก่อน
ตาม
ว่าไง
เดี๋ยวหนูขับตาม
ขับตามไปไหน
เดี๋ยวหนูขับตามเอาไปให้
ชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่แพร่นี่แหละ
อยู่แพร่นี่เนาะโอ้เดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพน้ำแข็งขอบคุณมากเมื่อเช้านี้มาติดต่อครับสวัสดีครับแม่น่ารักกันมากนะฮะ
ใกล้ๆนี่
พวกนี้ก็มีจิตใจกุศลนะครับ มาติดต่อผมตั้งแต่ตีห้าเลยว่าเดี๋ยวจะเป็นขอเป็นเจ้าภาพน้ำแข็ง
สุดยอดเลยนี่
นำน้ำแข็งมาถวายไม่ให้ผมซื้อเอง นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมขวางครับพ่อพ่อขวางท่านแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับ อ่ายกน้ำเลยพ่อยกน้ำถวายเลยครับผมสาธุครับมา ถอยหลังไปหน่อยดิเออถอยหลังไปหน่อย อ่ายกสองมือ เออสาธุมานะฮะ
ยงสู่ครับยงสู่
มาวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะฮะหน่วยกู้ภัยจากพานพิทักษ์นะฮะมาอำนวยความสะดวกกันแต่เช้า ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยกันมากๆนะฮะ อ่าแล้วนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชม ยามเช้าโอ้ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะฮะแต่ว่าฟ้าครึ้มแม่นี่คุณแม่นี่นำน้ำผึ้งมาถวายนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวท่านก็จะรับประเคนนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมีรถคันเหลืองครับรถรถรถคันสีเหลืองมาครับแม่รอรถคันสีเหลืองแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งกำลังออกมารถกระบะสีเหลืองทั้งคันเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยืนรอแล้วโบกเลยนะครับเดี๋ยวรถรถคันสีเหลืองมาฮะ ก็วันนี้รถไม่มีนะฮะอ้าวใครอยากจะมาเป็นจิตอาสาก็มาเลย นะฮะ รถที่จะนำมาขนสิ่งของไม่มีนะฮะ มีแต่รถหน่วยกู้ภัยเนี่ยมาเปิดไฟนำเฉยๆแต่ว่าเราก็ต้องการรถนำ นะฮะเราต้องการรถที่มาขนของนะฮะเป็นจิตอาสาเพื่อนำไปบริจาคมากกว่านะฮะเดี๋ยวติดต่อกันมาได้เลยอ้าวใครสะดวกนะฮะมาเลย
เอาให้เด็กเลยนะครับ
อ่าแล้วนี่คือบรรยากาศยามเช้าฮะท่านผู้ชม โอ้โหแล้วนี่ก็ตลอดแถวตลอดแนวนะฮะนั่งกันอยู่ นะครับรอ นำ ขนมนมเนยน้ำดื่มนะฮะมีพวงมาลัยนะครับมาถวาย ให้กับ พระธุดงค์นะฮะที่ท่านเริ่มเดินออกธุดงค์วันนี้นะฮะก็หลวงตาบุญชื่นท่านก็กำลังธุดงค์ อ่าพี่ฝนออกมายังครับพี่ โอเคน้ำผึ้งของอะไรต่ออะไรเต็มเลยฮะไม่มีรถขนเลยครับมาเลยฮะเอา น้ำน้ำเอาไว้ก่อน รถเข็นเหรอโอเค กู้กู้ภัยกู้ภัยพานพิทักษ์เข้าไปเอารถเข็นในวัดมาได้ไหมมีกำลังไหม มีกำมีมีมีกำลังกู้ภัยเข้าไปเอารถเข็นมาเข็นได้ไหมรถเข็นไม่มีใครเอามา อยู่ในวัด มีรถแปลรถเข็นไหม รถเข็นอยู่ในวัด เพราะว่ามาเดินไม่ได้ประโยชน์ทำอะไรไม่ได้มาเดินอ่ะ
ก็ว่ารถหายไปไหนนะ
อยู่ในรถไงก็ไม่ได้มีใครเข้าไปนะเมื่อเช้า นี่พี่ห้าสี่สองไปเลย พี่จัดการเลยไปเอารถเข็นมาสองคัน อ่ะก็เป็นความ อ่า โกลาหลสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าไม่มีเจ้าที่ แล้วก็ไม่มีอาสาสมัครมาฮะลูกศิษย์ก็ช่วยกันเอง แล้วก็แหมรถเข็นก็อยู่ในวัดนะฮะเป็นรถเข็นที่ได้มาจากหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจ ก็เรียกว่าปล้นหรือว่าเรียกว่าขอ ก็ไม่ได้ขอนะเขาถวายดีกว่าถวายให้เลยนะฮะมาใช้ในภารกิจของหลวงตาบุญชื่น นะครับก็ใช้เข็น อ่าหลวงตาท่านก็แวะนะฮะดูหลักกิโลนะครับแพร่สิบห้าอุตรดิตถ์แปดสิบห้านะฮะ เดี๋ยวฮะกำลังประสานให้หน่วยกู้ภัยเนี่ยเข้าไปในวัดแล้วนะฮะไปนำรถเข็นมาอ้าวผมประกาศเลยแล้วกันพี่น้องชาวจังหวัดแพร่ใครอยากจะเป็นจิตอาสาไม่ต้องมาเดินนะมาช่วยกันขนของเนี่ยที่คนมาถวายแล้วก็ขึ้นรถเพราะว่าตอนนี้ของยาวไปครึ่งกิโลแล้วนะฮะก็ไม่มีคนขนของ แล้วก็ไม่มีรถขนด้วยนะฮะ ก็มีเพียงแต่รถของลูกศิษย์นะฮะที่ขนก็น่าจะไม่เพียงพอนะฮะ อ่ะก็ฝากประชาสัมพันธ์กันตรงนี้นะพี่น้องชาวจังหวัดแพร่ที่ดูอยู่ผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวติดต่อผมมาเลยนะฮะติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด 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 หก ศูนย์ ศูนย์นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด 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 หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับเราต้องการรถนะฮะจิตอาสานะฮะเป็นรถกระบะก็ได้นะฮะรถแคปก็ได้ นะครับ หรือจะเป็นรถตู้โล่งก็ได้ฮะแต่เอาคนมาด้วยนะ เอาคนมาสักคนหนึ่งนะฮะเดินข้างๆรถแล้วก็ช่วยยกของขึ้นรถเดี๋ยวจะนำไปบริจาคตามเส้นทางไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นโรงเรียนเป็นสถานีตำรวจเป็นป้อมตำรวจต่างๆนะฮะ อ่ะก็ฝากประชาสัมพันธ์กันสักหน่อยนะฮะ มีหรือไม่ แหมเดี๋ยวผมก็เดาดูว่าเดี๋ยวถ้ามาก็มาพร้อมกันเลยสิบคันแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเลย อ่ะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องนะฮะน้องๆหน่วยกู้ภัยด้วยกรณีที่จะเข้ามาช่วยก็ขอให้อยากให้มาช่วย ยกของนะฮะมาช่วยกันหยิบจับสักนิดนึงถ้ามาเดินตามก็ไม่ได้ประโยชน์นะฮะก็ไม่อยากให้ให้ให้เป็นแบบนั้นนะภาพที่มาเดินตามกันนะครับ โดยที่ไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ยฮะอยากจะได้คนมาช่วยงานมากกว่าฮะมาเป็นจิตอาสาช่วยกันนะครับเหมือนที่ผ่านๆมานะครับ อ่ะก็ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยนะฮะใครที่ว่างใครที่ตื่นเช้าไม่มีอะไรทำอยากจะมาสร้างกุศลนะฮะเป็นลูกศิษย์วัด นะฮะยกน้ำยกนมขนมต่างๆนะฮะคัดแยกเพื่อใส่รถไปบริจาคก็มาได้ฮะมาได้เลยนะครับ
ขออนุญาตนะครับผู้หญิงเดินทางหน่อยนะครับ
มาแล้วนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะฮะ ต้องบอกว่าตลอดแถวตลอดแนวจริงๆ
ยกน้ำรอเลยครับไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วครับ
เดี๋ยวจะมีรถมารับนะครับรอแป๊บนึงฮะเดี๋ยวน้ำผ้าไตรใส่รถคันเหลืองเลยครับน้ำวิตามินนมขนมใส่รถคันเหลืองเลยครับน้ำดื่มเดี๋ยวรอรถกระบะคันต่อไปนะฮะน้ำผึ้งพวงมาลัยเอากลับไปบูชาก็ได้หรือว่าจะถวายพระก็เดี๋ยวฝากไว้รถคันเหลืองเลยครับลุกยืนเอาไปใส่ให้เองเลยนะครับ บริการหน่อยฮะขอบคุณครับ อ่าก็เป็นการบอกกันนะให้นำมา ใส่รถกันนะครับ อ่าเดี๋ยวรถน้ำดื่มใส่รถคันขาวนะครับ อ่าสาธุครับ อ่าน้ำวางไว้ฮะเดี๋ยวยกขึ้นรถคันขาวที่มาเลยครับกำลังตามมาฮะน้ำดื่มรถใส่รถคันขาวนะครับ ก็ให้ใส่รถของ เอ่อลูกศิษย์นะฮะพี่สอนใส่กระบะสี่ประตูกันไปก่อน แล้วก็นมขนมผ้าไตรน้ำผึ้งเนี่ยเดี๋ยวให้ใส่รถกระบะคันสีเหลือง ที่เดินขับรถตามหลวงตาบุญชื่น น้ำเดี๋ยวช่วยกันยกไว้บนรถสีขาวนะครับคุณแม่จะเก็บไว้เป็นน้ำมงคลก็ได้ อ่ะก็แบ่งไว้รถเดี๋ยวช่วยยกไว้รถคันขาวเลย เดี๋ยวผมคงต้องหยุดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวคงต้องไปช่วยยกของ เพราะว่าไม่มีใครมาช่วยนะฮะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม เบรกนี้คงยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เราคงใช้ถนนเส้นหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะมุ่งหน้าสู่อำเภอสูงเม่นนะฮะหลายท่านบอกทำไมไม่เข้าตลาดท่านเป็นพระธุดงค์นะฮะท่านไม่ได้มาบิณฑบาตท่านเดินธุดงค์อยู่นะฮะต้องบอกไว้ให้เข้าใจขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมฮะสวัสดีทุกท่านครับ